สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนสตอรี่นะคะ วันนี้จะชวนทำอาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีขนมปัง ไข่ไก่ ไส้กรอก ชีส เนยเค็ม ผักสดตามชอบนะคะ เราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ บังไส้กรอกประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราไปปิ้งขนมปังกันเลยค่ะ วันนี้จะปิ้งขนมปังในกระทะนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วเอาขนมปังมาวางได้เลยนะคะ กลับด้านขนมปังแล้ววางชีสลงไปหนึ่งแผ่นนะคะ รอให้อีกด้านหนึ่งเกรียมก็ยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยทอดไส้กรอกเลยค่ะ ใส่เนยเค็มลงไปแล้วตามด้วยไส้กรอกเลยนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นจากกระทะได้เลยนะคะ จากนั้นก็มาเตรียมไข่ค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นออมเล็ตนะคะ ไข่เจียวฝรั่งนั่นเองค่ะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองนะคะ ตามด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อยค่ะ เราจะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีหอมใหญ่ค่ะ ถ้าใส่หอมใหญ่ก็จะอร่อยขึ้นนะคะ เสร็จแล้วใส่นมสดลงไปประมาณสองช้อนนะคะ เตรียมลงกระทะได้เลยค่ะ ใส่เนยพอเนยละลายแล้วเทไข่ลงไปนะคะ ระหว่างนี้ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ เทไข่ลงไปแล้วค่อยๆคนจนไข่เซ็ตตัวนะคะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็เกลี่ยไข่ไปทางกระทะข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ค่อยๆตะล่อมแล้วกลับด้านนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะคะ ขนมปังที่เราย่างไว้ผ่าครึ่งเลยค่ะ นำไส้กรอกมาเรียงตามด้วยไข่ค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าแสนจะอร่อยและง่ายมากๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนสตอรี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ